ถามว่า เจดีย์สร้างเสร็จแล้วค่ะร่วมบุญสร้างองค์พระในภายหลังได้อานิสงส์อย่างไรคะได้อานิสงส์เท่ากันไหมคะกับตอนที่เจดีย์เนี่ยยังสร้างไม่เสร็จค่ะป้าใส
เท่ากันสิคะไม่งั้นเด็กเกิดใหม่มาสร้างทีหลังก็ไม่อดได้บุญสิ
โอ้โหถูกใจ
นึกออกไหมลูก เพราะว่าหนูมาทีหลังอ่ะหนูเกิดทีหลังเขาสร้างเจดีย์กันไปจะเสร็จแล้วอ่ะ ก็เอาสตางค์ไปหยอด20
ค่ะ
บาทขอมีส่วนในการสร้างเจดีย์ด้วยเจ้าของที่เขาสร้างมาก็หวงไหม
ไม่
ไม่มีใครหวง
ห่วงไม่ห่วง
เห็นเด็กน้อยไม่หยอดสตางค์ก็โอ้ได้บุญไปกับเรานะลูกนะก็ได้ไปแล้วอ่ะนะคะแล้วพอ ไปเจดีย์ตัวเองไปเจดีย์ ก็นึกถึงบุญที่ตัวเองได้หยอดไป20 บาทแล้วก็นึกโมทนากับคนที่เขาทำมาทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มทำแผ่นดินมาเลยก็ได้อีกเหมือนกันไม่มีอะไรกักกันเรื่องของบุญได้เลยค่ะ
สาธุ
สา
ต่างกัน ดังนั้นยังทำได้บุญสร้างพระนะครับร่วมบุญกับใครคนหนึ่งได้ออกใบอนุโมทนาบัตรนะครับจะ
ค่ะ
ของทำบุญเข้าสร้างพระธรรมกายประจำตัวนะครับได้บุญไม่ต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเจ้าของไม่หวง ทำบุญได้ตลอดเวลา